สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้มีรถแทรกเตอร์เข้ามาใหม่นะคะ รุ่นฮิตรุ่นขายดีเลยสำหรับตัวนี้ L3608 ตัว DT นะคะ มาเมื่อไหร่ก็หมดตลอดเลยนะคะ ขนาด 36 แรงม้าค่ะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตัวนี้ 1,647 cc นะคะ ดีเซล 3 สูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ 4WD 2 เพลานะคะสำหรับตัวนี้ก็ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เราติดตั้งให้เป็น 2 ชิ้นมาพร้อมใบมีดดันดินหน้านะคะ เป็นแบบคานล่างเนาะแล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นรูปไปชมตามนี้เลย เป็นผานพวนนะคะ หรือว่าผานไถของ LCS นะคะ ของใหม่นะ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ได้ไปของใหม่มือหนึ่งตามรูปตรงปกแน่นอนนะคะ ตามรูปรูปนี้เลยนะคะ ทางร้านเราเป็นคนถ่ายเองเลยนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดดันดินหน้าคานล่างอย่างในรูปเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของผานพวนนะคะ ก็ตามรูปเลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆ ชิ้นอื่นๆ เพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาหาน้ำตาลหลังไมค์ได้นะคะสำหรับตัวนี้ก็จดทะเบียนปีพ.ศ. 2554 นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะคะ ก็ ตัวนี้จดทะเบียนปี 54 เนาะ หน้าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 1,300 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนเนาะ 1,300 นิดๆนะคะ น่าจะประมาณ 1,318 นะคะ ตัวนี้เนาะ 1,318 ชั่วโมงการทำงานนะคะจำนวนเกียร์ตัวนี้นะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ ทักมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยละกันสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะพี่ๆ 299,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนของใหม่นะ ราคานี้เราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไกลแค่ไหนนะคะ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย ส่งให้ฟรีนะคะ 299,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ ติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0875734727 นะคะ หรือว่า 0899591339 เนาะ โทรมาเบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมสินค้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันเลย แล้วเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ แต่ว่าก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะคะเผื่อสินค้าได้ถูกขายหรือว่าถูกจองไปเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ โทรนัดวันเวลากันก่อนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สมบูรณ์นะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สมบูรณ์นะคะ ระบบการทำงานต่างๆ สมบูรณ์เลยเนาะ ส่วนพี่ท่านใดที่อยากได้เอาตัวนี้เนาะที่เป็น L3608 ตัวเนี้ยเอาไปติดบุ้งกีตักไม่เอาอุปกรณ์อะไรเลย แต่ว่าจะติดบุ้งกีตักนะคะ ก็ ทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะ ทางร้านเราเป็นผลิตบุ้งกีตักด้วยนะคะ ยี่ห้อ WT นะเป็นแบรนด์ของทางร้านเราเองเนาะสนใจจะเอาคันนี้ไปติดบุ้งกีตักก็ทำได้นะคะ ก็คืออุปกรณ์สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยเนาะแล้วแต่คุณลูกค้าเลยเดี๋ยวทักมาพูดคุยกันเนาะแต่ตัวนี้นะที่หนูพูดไว้นะคะก็คือเป็นตัวรถกับใบมีดแล้วก็ผานพวนนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เนาะให้คำแนะนำเต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ก็โอนมาจำมาจองกันได้นะคะ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมทักมาที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวหนูขึ้นไลน์ไว้ให้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะร้านเราไม่มีประวัติโกงหรือว่าไม่มีประวัติอะไรอย่างแน่นอนเนาะพิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะคะ ว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ พิมพ์ให้ถูกนะพิมพ์ตามนี้เลยนะคะหจก.จุดวรทิพย์แทรกเตอร์ก็ได้นะคะ ทางร้านเราจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนแล้วนะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม YouTube ช่องนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้ำตาลในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ